ยังอยู่ที่วิชา Timber and Steel เป็นข้อสอบกวนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดคำตอบที่มีแต่ตัวเลข ก็บางข้อก็จำได้เลย มาเริ่มข้อแรกถ้าเจอคำถามที่เป็น slenderness ratio slenderness ratio ให้ตอบ 300 slenderness ratio ตอบ 300 อันนี้คำตอบก็จำเลย 0.002 คำตอบไม่ซ้ำ เจอ 0.002 จำตอบเลย 0.002 ข้อต่อไปตอบ 4 เท่า ตอบ 4 เท่า อีกข้อหนึ่งให้ตอบประมาณ 2 เท่า ประมาณ 2 เท่า ประมาณ 2 เท่า แล้วก็ keyword จากโจทย์ข้อนี้ โจทย์ถาม หน้าตัดสุทธิมากที่สุด ให้ตอบข้อที่มีค่ามากที่สุดก็คือ 85% ตอบ 85% อันนี้มีรูปเหล็กรูปพรรณมา จากโจทย์ให้มากิโลกรัมละ 30 บาท ข้อไหนขึ้นต้นด้วย 3 ตอบข้อนั้น กิโลกรัมละ 30 บาท ตอบข้อที่ขึ้นต้นด้วย 3 คือ 3,195 บาท 3195 3,195 บาท อันนี้ในโจทย์มีอัตราส่วนความชะลูด ให้จำนี้ชะลูดมี 2 พยางค์เพราะฉะนั้นตอบ 200 ชะลูดมี 2 พยางค์ตอบ 200 อันนี้จำคำตอบข้อนี้ไม่ซ้ำ 0.07 e ในวงเล็บ L ต่อ D กำลังสอง 0.07 0.07 e ในวงเล็บ L ต่อ D dog นะ มันหลอกมามี L ต่อ B boy แต่ให้เลือก L ต่อ D dog กำลังสองคู่กับ 0.07 e อันนี้ก็เหมือนกัน 1.20 e ยังเป็นในวงเล็บ L ต่อ D D dog วงเล็บยกกำลังสอง 1.20 e คู่ส่วนด้วย ในวงเล็บ L ต่อ D dog ยกกำลังสอง 1.2 ให้จำ 1.20 กับ L ต่อ D dog 1.20 กับ L ต่อ D dog ข้อนี้จำคำตอบเป็นคู่ 73 และ 180 73 และ 180 73 และ 180 ข้อต่อไปจำเป็นเลขเบิ้ล 25.5 ก็คือ 55 25.5 กกต่อตารางซม 25.5 กกต่อตารางซม ข้อต่อไปเป็นโจทย์ยาว จงหา effective length factor ให้ค่ามาโจทย์ยาวอันนี้ตอบ ให้จับคู่เป็นคู่กับค่า ix ในโจทย์ โจทย์ให้ค่า ix มาที่ต่างกัน ถ้าค่า ix เท่ากับ 21,700 ตอบ 1.35 ค่า ix 21,700 ตอบ 1.35 ถ้าค่า ix 23,700 ตอบ 1.95 23,700 ตอบ 2 ตอบ 1.95 ถ้าค่า ix 40,300 ตอบ 1.8 ค่า ix 40,300 ตอบ 1.8 เป็น 3 ข้อสำหรับค่า ix อันนี้จำคำตอบไม่ซ้ำ ถ้าเจอ 1.5 คูณ 5 นิ้ว ตอบเลย 1.5 คูณ 5 1.5 คูณ 5 ข้อต่อไปจำคำตอบ 19 เป็นเรื่องของค่า KL ส่วน R ถ้าเจอ 19 ก็ตอบเลย KL ส่วน R ตอบ 19 ข้อต่อไปจำคำตอบได้ 320 ตอบ 320 เป็นค่าของ H ต่อ TW max ตอบ 320 H ต่อ TW max ตอบ 320 ข้อต่อไปหน่วย KSC 1260 KSC 1260 KSC 1260 KSC คำตอบไม่ซ้ำ ต่อไป 590 กิโลกรัมต่อตัว เจอ 590 กก.ต่อตัว ก็เลือกตอบเลย 590 กก.ต่อตัว ชุดต่อไปหน่วยจะเป็นตัว อันนี้จำคำถามเป็นหมุดย้ำตอบ 3 ตัว หาจำนวนของหมุดย้ำตอบ 3 ตัว ถ้าถามหมุดย้ำตอบ 3 ตัว สลักเกลียวมี 4 ข้อให้ดู ตัวเลือกกับโจทย์ด้วย ถ้าสลักเกลียวบวก 3,000 กิโลกรัมตอบ 6 ตัว สลักเกลียวกับตัวเลขแรงดึง 3,000 กิโลกรัมให้ตอบ 6 ตัว สลักเกลียวบวก 70 ตันตอบ 9 ตัว หรือจะจำแบบสรุปก็อยู่ตรงนี้ละ ให้จำ ถ้าเจอ 2 เจอคำตอบ 2 ตัวให้ตอบ 2 ตัว ถ้าเจอคำตอบ 6 ตัวให้ตอบ 6 ตัว แต่ถ้าเจอคำตอบ 6 คู่กับ 9 ให้ตอบ 9 ตัว ถ้าในคำตอบมี 6 มีทั้ง 6 และมีทั้ง 9 ให้เลือก 9 แต่ถ้าเจอ 6 ให้ตอบ 6 ถ้าเจอ 2 ให้ตอบ 2 อันนี้สลักเกลียวบวก 70 ตันตอบ 9 เจอ 6 คู่กับ 9 ให้ตอบ 9 อันนี้คำตอบไม่ซ้ำเจอสลัก ถ้าเจอ 9 ไม่มี 6 ก็ตอบ 9 ตัวเลย เจอสลักเกลียว 9 ตัวตอบเลย อันนี้ 6 กับ 9 ให้ตอบ 9 เจอ 6 ตัวคู่กับ 9 ตัวให้ตอบ 9 เจอ 2 ตัวให้ตอบ 2 หมดแล้วสำหรับคำตอบสลักเกลียว จำง่ายๆก็คือ ถ้าเจอ 2 ตัวให้ตอบ 2 ตัว ถ้าเจอ 6 ตัวให้ตอบ 6 ตัว ถ้าเจอในคำตอบมี 6 มีทั้ง 6 มีทั้ง 9 ให้เลือก 9 ตัว ข้อต่อไปเป็นชุดของหน่วยกิโลกรัม น่าจะหลายข้ออยู่ไปต่อคลิปหน้าครับ